ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเจอกับพี่เอวาอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมารีวิววันนี้กันนะคะเป็นที่กล่องแบบนี้เลยค่ะเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ข้างในน้องๆรู้ไหมคะว่าอันนี้คืออะไร แล้ว อันนี้มันจะน่ากลัวไหมคะน้องๆว่ากลัวไหมคะอันนี้ไม่ใช่งูนะคะแต่อันนี้เป็นของเล่นนะคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะอันแรกนะคะเราก็ เดี๋ยวเราอ่ะก็จะมาชมรีวิวกันค่ะว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะพี่เอวาก็ไปซื้อของเล่นมาแล้วค่ะนี่นะคะเสียงมันจะเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมถ้าน้องๆอยากดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะงั้นถ้าน้องๆอยากดูแล้วเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ แต่เนี่ยนะคะไม่ต้องแกะก็เทนะคะเพราะว่าพี่เอวาแกะมาแล้วค่ะนี่ค่ะน่ะมันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยเนี่ยมันจะยาวอย่างนี้เลยนะคะน้องๆนี่
เขาเรียกว่าอะไรคะ เมจิกอะไร
สปริงค่ะ
อ๋อ เมจิกสปริง
นี่นะคะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะน้องๆถ้าน้องๆอยากได้ก็พี่เอวาก็ให้ได้นะคะแต่น้องๆมันจะมีอันเดียวนะคะแต่พี่เอวาก็เป็นห่วงอยู่ดีค่ะ แล้วน้องๆอยากได้ก็ไปซื้อจากในห้างนะคะเนี่ย พี่เอวายังไม่พอนะคะนั้นเดี๋ยวพี่เอวาไปเอาของเล่นก่อนนะคะเนี่ยพี่เอวาก็มีเยอะมากเลยนะคะนั้นน้องๆอยากดูอะไรเดี๋ยวพี่เอวาเอามาให้นะคะนั้นน้องๆรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่เอวามาค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมอันนี้นะคะจะเป็นปราสาทเหมือนอะไรก็เราค่ะเนี่ยมันจะมีอันนี้เรื่องค่ะเจ้าหญิงกับเจ้าชายนะคะ ตอน ตอนที่เรากำลังอยู่ข้างล่างอยู่ใช่ไหมคะตอนดึกๆอ่ะ เจ้าหญิงกับเจ้าชายใช่ไหมคะ ไปเต้นรำอยู่ข้างนอกแล้วมันจะมี ปีศาจมนุษย์นะคะมากิน พวก เจ้าหญิงกับเจ้าชาย อ้าปีศาจมนุษย์มาแล้วค่ะ ขึ้นมาชั้นบนเลย อ่ะค่ะค่ะเราก็มาชมกันแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้พี่เอวะขอตัวลากันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย